การไฟฟ้าโปร่งใสบริการดีมีคุณธรรม PEA News ติดตามท่านผู้ว่าการในการลงพื้นที่ภาคใต้ ซึ่งหลังจากกิจกรรมเพื่อชุมชนที่จังหวัดปัตตานีแล้ว ก็ไปต่อที่อำเภอหาดใหญ่ แหล่งเศรษฐกิจสำคัญในพื้นที่ภาคใต้ กับการยกมือประกาศเจตนารมณ์เป็นการไฟฟ้าโปร่งใส ไปติดตามกันค่ะ
ยกมือยืนยันโปร่งใสต่อเนื่อง ล่าสุด PEA หาดใหญ่ร่วมประกาศเจตนารมณ์เป็นการไฟฟ้าโปร่งใส เมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายน 2558 นายเสริมสกุลคล้ายแก้ว ผู้ว่าการ PEA เป็นประธานในพิธีประกาศเจตนารมณ์การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอหาดใหญ่ เป็นการไฟฟ้าโปร่งใส บริการดีมีคุณธรรม โดยนายบัญญัติจันเสนะ อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย นายทรงพลสวัสดิ์ธรรม ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา นายณรงค์พร ณ พัทลุง นายอำเภอหาดใหญ่ร่วมเป็นสักขีพยาน มีนายอัมพลฟักทอง ผู้อำนวยการไฟฟ้าเขต PEA เขต3ภาคใต้จังหวัดยะลากล่าวรายงาน ณ สำนักงาน PEA อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาการจัดพิธีประกาศเจตนารมณ์เป็นการไฟฟ้าโปร่งใสของสำนักงานการไฟฟ้าของ PEA ได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง เป็นไปตามนโยบายการบริหารและพัฒนา PEA ในยุทธศาสตร์ด้านการเติบโตอย่างยั่งยืน มุ่งดำเนินงานด้วยความโปร่งใส และหนึ่งในนั้นคือการสร้างต้นแบบการไฟฟ้าโปร่งใส ซึ่งมีการขยายผลไปยังการไฟฟ้าต่างๆอย่างเป็นรูปธรรม PEA อำเภอหาดใหญ่เป็นการไฟฟ้าต้นแบบของการไฟฟ้าในสังกัด PEA เขต3ภาคใต้จังหวัดยะลาที่ได้ประกาศตัวเป็นการไฟฟ้าโปร่งใสที่จะให้ความร่วมมือต่อต้านการทุจริตอย่างยั่งยืน